กันแล้ว โอ้โห มาเลย
แง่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 ตาไปสิ
ด้วยพูดมากจริงๆ โอ้มาแล้วอยากเป็นฆาตกรขอเป็นฆาตกรขอเป็นฆาตกร
ถึงฉลาดพอที่จะเห็นฉันไหม
ฆาตกร โอ้ ขี้กากลูกปากว้าเป็นสีขาวเนี่ย โอ้เล่นกับพี่คนนี้เป็นตลอดเลยฆาตกรไม่รู้ทำไม นี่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 โอ๊ยโอ๊ยมาผิดทาง โอ๊ย ทำผิดนะเราจะทำแบบปิดไฟเลย อ้าว บอกเลยทุกคนยากมากเกมนี้ เราจะไม่ฆ่าคนทำเหมือนเป็นเด็กพิรุธ สักครู่มั้ง <gasps> ศพตาย ศพตายศพตาย อัดคลิปนี่ทุกคน นี่เราเป็นฆาตกรนะเราเป็นฆาตกร อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะมันมาแล้ว เฮ้ย ตีก่อนเลยตีก่อนเลยตีก่อนเลย ตีก่อนเลยตีก่อนเลย เดี๋ยวมันรู้ไงว่า เราอะเป็นฆาตกร โอ้ ซ่อหมดทั้งบ้าน อ้าว นี่ทุกคน มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะตัวเองเป็นฆาตกรน่ากลัวมาก ทุกคนน่าจะ ทำ quest เสร็จหมดกันแล้ว เราจะถอนนี้นะ วันนี้ ชิงไปก่อนเลย <laughs> นี่ลงมาแล้ว เราจะไม่กดศพ เด็กเป็นอเด็กค่ะ Yes thank you เพื่อนเยี่ยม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  ชนะแล้ว